เขาก็ไล่ออกจากวัดนี่เราก็ไม่เหมือนหมู่ บารมีเราสร้างมาอย่างนี้เราก็ต้องรับทุกสิ่งอย่าง รับกรรมให้มันหมดสรุป นั่นสถานที่ไหนที่มันหมดเมืองพระนิพพานลูกตอนนั้นละ ถ้าเรายังอยู่อยู่เมืองพระนิพพาน เออถ้าเรายังอยู่ในโลกไอ้ของกามภพรูปภพและอรูปภพอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะ มีความสุขได้ไม่เหมือนเมืองพระนิพพาน กามภพรูปภพและอรูปภพเรายังไม่เห็นความสุขไม่มีในหลักคำสอนของพุทธศาสนา เพราะความเกิดแล้วก็เป็นทุกข์ทุกทุกตลอดทุกเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แล้วหาอะไรลูกในการเกิดนั่น ความเบื่อหน่ายต้องมีใน เราเหล่าชาวพุทธที่เป็นพุทธศาสนาเต็มภูมิ ถ้ามีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนั่นแหละการเห็นอรรถเห็นธรรมของลูกก็จะเกิด ถ้าลูกไม่มีความเบื่อหน่าย ไม่ได้คลายความกำหนัดสิ่งนี้ลูกเออลูกจะยากลำบากในการเวียนว่ายตายเกิด ลูกจะภาวนาเก่งขนาดไหนก็ตาม ใครให้คะแนนลูกเต้า ลูกเต้าให้คะแนนตัวเองหนึ่งครูบาอาจารย์ผู้ที่ยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมให้คะแนน ลูกคิดว่าเมื่อเข้าสู่วัดวาอารามแล้วจะให้คะแนนกันเป็นโสดาบันมันจะเป็นไปได้ยังไงลูก แม้แต่พระก็เป็นเปรตเป็นผีอยู่ ลูกอย่าคิดว่าการเข้าวัดฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งภาวนาถือศีลห้าถือศีลแปดประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่นั่นคือโสดาบันลูกคิดผิด โสดาบันไม่ใช่ง่ายนะลูกนะ ต้องละสักกายทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนคือเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายตลอดตลอดได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันลูกก็จะเกิด ลูกคิดว่าการที่จะเข้าสู่ธรรมสู่วินัยในการปฏิบัติธรรมวัดนั้นวัดนี้จะเป็นโสดาบันหรือลูกพระที่บวชนานจะเป็นโสดาบันหรือลูก สามหมื่นปีก็ยังตกนรกอยู่ในสมัยพุทธกาลในสมัยก่อน ที่พุทธกาลอีกพุทธกาลหนึ่ง เกิดยังเกิดเป็นพญานาคอยู่ก็มีลูกพิจารณานะไหนละโสดาบันลูก โสดาบันเกิดขึ้นไม่ใช่ของง่ายแต่โสดาบันก็เกิดขึ้นไม่ใช่ของยาก ถ้าลูกตั้งใจปฏิบัติขวนขวายในสิ่งที่ดีๆปรารถนาพระนิพพานอย่างเดียวไม่ได้สนใจใยดีกับเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแห่งโลกแห่งสงสาร เพียรพยายามทำใจให้ปกติ หนักแน่นในธรรมในวินัยผู้นั้นเนี่ยลูกจะเข้าเส้นทางในมรรคในผล
สรุปนะครับสรุปยอด ในส่วน
ไม่สงสัยหรอกลูกในของเรื่องนั้น
ของจักสารที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่
แต่ถ้าภาวนากันธรรมดาภาวนากันธรรมดาอยู่กันธรรมดามันก็ไม่ไปถึงไหน
คณะกรรมการเฮานะครับได้ ร่วมกันเฮ็ดกันทำมานะครับ
บวชมาก็บวชมาเปล่าๆก็ตายไปก็เปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไร
ไม่กวด ไม่กวดทั้ง ข้าวนะครับ ไม่กวดข้าวนี่นะครับ
มาปฏิบัติธรรมในวัดวาอารามนั้นก็
ได้อยู่
เข้ามาปฏิบัติเปล่าๆก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร
หนึ่งร้อยนะครับ
ยิ่งกิเลสนะตัณหาอยากเพิ่มพูนพอกพูนไม่มีที่สิ้นสุด
ได้อยู่หนึ่งร้อยด้ามนะครับ สำหรับไม้กวาด ข้าวนะครับ
นี่ถ้าผู้ที่ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจนะลูก
ได้อยู่หนึ่งร้อยด้าม ในส่วนของกระด้ง
เหมือนกิริมานนท์สูตรที่ได้บัญญัติไว้
ในส่วนของกระด้ง
เออถ้าพวกเธอยังไม่แจ้งถึงพระนิพพาน
กระด้งใต้เขานะครับ ยอดได้อยู่ห้าสิบเจ็ดนะครับ
อย่าเพิ่งสอนกันเรื่องมรรคผลเรื่องพระนิพพาน
ห้าสิบเจ็ดกระด้ง
ถ้าพอรู้เรื่องเรื่องการ
ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นกระตานะครับ
ทำมรรคหรือศีลสมาธิก็เพียงสอนเพียงศีลหรือสมาธิ
เป็นกระตาในไทย อันนี้ก็ได้อยู่สิบนะครับสิบกระตา
ถ้าไม่มีปัญญาอย่าเพิ่งสอนเรื่องปัญญา
สิบ
ถ้ามีเรื่องศีลก็สอนเรื่องศีลถ้ามีสมาธิก็สอนเรื่องสมาธิ
ต่อมานะครับในส่วนของมือเสือนะครับ
ถ้ามีปัญญาก็พึงสอนปัญญาแต่ถ้ายัง
ไอ้ภาพนะครับ
มีมีศีลสมาธิปัญญาแล้วยังไม่หลุดไม่พ้นก็สอนศีลสมาธิปัญญาแต่อย่าสอนในเรื่อง
ภาพมือเสือ อันนี้ได้อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เมืองพระนิพพาน นี่ในคิริวนนท์สูตรนะลูกนะเมื่อเราพิจารณาอ๋อ คำว่าไม่สอนในเรื่องพระนิพพานหมายถึงพระนิพพานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
บรรยากาศช่วงเช้า
ในความรู้สึกนิยมของตัวเองไม่ได้สอนตามตำราว่าพระนิพพานเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะลูก
ในบริเวณวัดป่าห้วยรินครับ
ตำราบัญญัติไว้อย่างนี้นะในตำราสอนเรื่องพระนิพพานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ข้าพเจ้าก็กำลังจะประพฤติปฏิบัติไปเมืองพระนิพพานอยู่เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งถ้าใครไปพระนิพพานแล้วจะมีความสุขหาความทุกข์ไม่ได้
รอใส่บาตรพ่อแม่ครูองค์หลวงปู่น้อยยานวโร
ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสามที่มีแต่ความทุกข์หมุนเวียนเปลี่ยนไปอีกตัวนั้นไม่มีที่ไปไม่มีที่มาจะว่าหยุดอยู่ก็ไม่เชิงจะว่าจะไปก็ไม่ใช่จะว่าขึ้นก็ไม่เชิงจะว่าลงก็ไม่ใช่
อืม
ปัจจตังเวทิตโพวินยูหินะผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองไม่มีใครที่จะเข้าไปก้าวก่ายรู้ได้เฉพาะตน คนนี้ก็ปฏิบัติที่ลูกคนนี้ก็ปฏิบัตินั่นเออได้อยู่เรื่องจะสอนอย่างนั้น นี่พุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้ในตำราสอนอย่างนี้แม้แต่อาตมาภาพก็จะเดินทางอย่างนี้อยู่นั่นก็ไม่ได้ผิดลูก แต่จะพูดถึงว่านิพพานนิพพานเนี่ยอย่างนี้นะอย่างนี้นะตัวเองยังไม่แจ้งแล้วก็พากันไปลงนรกหมดทั้งฝูง ฝูงนั้นเนี่ยลูกทั้งครูบาอาจารย์ทั้งพระที่เป็นหล่อลูกศิษย์ลูกหา ทั้งอุบาสกอุบาสิกาและผู้ทำบุญทั้งหมดนะ